โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาเตือนแล้วก็มาบอก สาระนะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ของรถเรานะครับ ก็คือ PCX 160 หรือรถ ตระกูล Honda ที่ไม่ได้ใช้ไดสตาร์ทนะครับ อย่างรถผมเนี่ย ผมเคยทำคลิปเปลี่ยนแบตไปเมื่อประมาณ 2 ปีแล้ว เท่ากับว่าแบตรุ่นนี้ผมใช้มา 2 ปีแล้ว แล้วก็ลืมเปลี่ยนด้วย บางคนก็มันจะมีไฟโชว์แดงๆตรงนี้แล้วนะครับ คือแบตเตอรี่เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไม่ได้ล้างด้วยนะครับ นี่ ฝุ่นเต็มเลยไม่ได้เช็ดไม่ได้ทำความสะอาดเลย แบบลืมอ่ะใช้ลืมอ่ะ เปลี่ยนไปตอนประมาณ10,000กว่าโลอ่ะแล้วตอนนี้รถ 70,000 โลแล้วอ่ะมันก็ควรจะเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวผมก็จะต้องไปเปลี่ยนแต่วันนี้มาทำคลิปบอกก่อนนะครับ ผมใช้แบต OD นะของ OD ไม่ได้ใช้แบตไอของศูนย์ที่ติดรถมา อันนั้นมันแค่ 5 แอมป์นะครับรถเราควรใช้ 6-7 แอมป์นะครับแต่จริงๆแบตมันสำคัญที่ค่า CCA นะเดี๋ยววันนั้นไว้เดี๋ยวค่อยคุย วิธีการดูง่ายๆเลยว่าแบตเราเริ่มจะแย่หรือยังอ่ะตอนเราสตาร์ทเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไฟหน้าจอเวลาเรากดสตาร์ทปุ๊บไฟมันจะหรี่ลงไปหน่อยนึงเริ่มมีอาการแบบปุ๊บปุ๊บเห็นไหมเนี่ยนี่แหละคือแบตเริ่มแล้ว เริ่มที่จะมีอาการ อ่อน เริ่มที่จะเสื่อมค่า CCA น่าจะเสื่อมไปแล้วนะครับเดี๋ยวดูใหม่นะ มันจะมีแป๊บๆปุ๊บปุ๊บน่ะเนี่ยเวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะมีปุ๊บปุ๊บเนี่ยอันเนี้ยคือ ไม่อยากให้รอช้าให้ไปเปลี่ยนเถอะนะครับ ลูกหนึ่ง300 400กว่าบาทสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ สั่งมาก็แค่เปิดเบาะถอดออกมาถอดขั้วแบตแล้วก็ใส่แค่นั้นแหละจบเปลี่ยนเองได้ง่ายๆที่บ้าน เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยน เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นมีโอกาสจะเกิดขึ้นนะ เหมือนกับพวกปี PCX ปี 17 18 หรือ 20 ที่เขาเป็นกันก็คือไออาการปลั๊กกล่องละลายเนี่ยนะครับ อาจจะเกิดขึ้นกับรถเราได้แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยปี 21 22 23 ก็ยังไม่มีปัญหาปลั๊กละลายมีแต่น้อยไม่ได้ว่าเป็นปัญหาหลักนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่า PCX เนี่ย มันใช้ <coughs> การสตาร์ทด้วยมัดไฟไม่ได้ใช้ไดยิงแบบรถรุ่นอื่น คือมันจะสตาร์ทมันจะเงียบๆเลยพอกดสตาร์ทมันจะชึ่งติดขึ้นมาเลยใช่ไหม มันจะไปใช้ไฟจากแบตเนี่ยนะ ไปที่กล่อง ผ่านไปที่กล่องไฟที่มันมีปลั๊กที่มันจะละลายนี่แหละแล้วจากกล่องเนี่ยก็จะมาหมุนที่กะโหลกจานไฟนะครับ พอหมุนกะโหลกแล้วพอเครื่องติดมันก็จะตัดไฟ นะครับ ตัดไฟจากแบตแล้วก็จะเป็นการปั่นไฟกลับนะครับ ปั่นไฟผ่านแผ่นชาร์จนะครับ กลับมายังแบตเหมือนเดิมนะครับ ก็คือชาร์จแบต เป็นวนลูปไปในตัวนะครับ แต่ทีนี้ไอ้ปัญหาปลั๊กละลายเนี่ยเมื่อเรา สตาร์ทรถแล้วใช่ไหมรถมันชาร์จไฟกลับเนี่ย เซลล์ของแบตหรือโมดูลของแบตเนี่ยมันเสื่อมมันรับไฟกลับมาได้ไม่ดีจากที่ปั่นกลับมาเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ค้างอยู่ที่ปลั๊กนะครับปลั๊กมันก็จะร้อนคือปั่นมาได้อะแต่ยัดเข้าแบตไม่ได้อะ มันก็เกิดความร้อนสะสม จนละลายนะครับแบตเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ย ถ้าถูกหน่อยก็ปีหนึ่งแพงขึ้นมาหน่อยก็ปีครึ่งหรือ2ปีแบตเจลอะไรแบบเนี้ยแล้วแต่นะครับ แต่แนะนำนะถ้าใช้แบต ไม่เกิน2ปีอ่ะควรจะเปลี่ยนนะไม่ว่ามันจะเสียหรือไม่เสียหรือว่ามีอาการหรือยังก็แล้วแต่ควรจะเปลี่ยนนะครับพอเซลล์มันเสื่อมเนี่ยมันชาร์จไม่เข้าเนี่ยมันก็ปลั๊กร้อนละลายพอปลั๊กละลายแล้ว เอาง่ายๆของ PCX เราเนี่ย ถ้าช่างเขาไม่มีอะไรที่เป็นปลั๊กส่วนใหญ่แม่งจะขายเป็นชุดนะครับ มันไม่มีแบบขายแยกเดี่ยวๆเป็นอะไรเป็นชิ้นๆอ่ะนึกออกไหมถ้าไปศูนย์นะถ้าไปร้านอาจจะมีถ้าไปศูนย์เนี่ย ต้องเปลี่ยนจานไฟเนี่ยต่ำๆ 4,700 นะครับมีแน่นอนนะครับอาจจะต้องเปลี่ยน ค่าไหนจะค่าถอดหม้อน้ำค่าเปลี่ยนน้ำหม้อน้ำอีกอาจจะมี 4-5 พันหรือถ้าใครโชคร้ายหน่อย ถอดปลั๊กออกจากกล่องไม่ได้ต้องเปลี่ยนกล่องอีกโดนกล่องอีกถ้าโดนกล่องปุ๊บ ก็ต้องเปลี่ยนไอ้สัญญาณกุญแจเซ็นเซอร์อีกถ้าไอ้แถบขาวๆไม่อยู่ โดนรีโมทอีกนะครับ สรุปแล้วหมื่นกว่านะครับก็ไม่อยากให้ไปเสียเยอะขนาดนั้นก็ ปีหนึ่ง2 ปีเต็มที่ควรจะเปลี่ยนได้แล้วคลิปนี้ก็เลยมาทำคลิปบอกแล้วก็ ปัญหาสำคัญถ้าแบตอ่อนแล้วยังทนใช้เนี่ย MAP เซนเซอร์ข้างลิ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกันเยอะนะครับปี 21 22 23จนถึง24เนี่ย MAP มันจะเสียด้วยเพราะว่า เซนเซอร์เนี่ยนะครับเวลาเราเปิดกุญแจเนี่ยปุ๊บเนี่ยแบตเนี่ยมันจะไปเลี้ยงเซนเซอร์อย่างรถ Honda เนี่ยแม่งมีร่วม10ตัวมั้งเซนเซอร์ทั้งหมดอ่ะพอมันไปเลี้ยงปุ๊บแล้วไฟอ่อนเนี่ยมันก็จะแชร์กันไฟมันก็จะดึงกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซนเซอร์ O2 เซนเซอร์หม้อน้ำเซนเซอร์ speed ความเร็วนะครับเซนเซอร์ปั๊มติ๊กเซนเซอร์รอบเดินเบาเซนเซอร์ ABS อะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดเลย แต่พอแบตเราอ่อนแล้วไอ้พวกเซนเซอร์ที่กล่าวมาแม่งไม่มีปัญหามันจะไม่มีปัญหากับ MAP เซนเซอร์ พอมีปัญหาปุ๊บเสียปุ๊บขี่ไปเนี่ยปุ๊บมีอาการสะดุดมีอาการวอดนั่นแหละ MAP เซนเซอร์เสียนะครับเซนเซอร์ MAP เซนเซอร์ข้างลิ้นก็วันนี้ก็เลยมา ทำคลิปบอกว่าถ้าถึงเวลาแล้วให้เปลี่ยนด้วยเดี๋ยวของผมเองผมก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับ ปีหนึ่งนะครับ ถึง2ปีควรจะเปลี่ยนได้แล้วมันไม่มีแบตรุ่นไหนที่อายุการใช้งานยาวนานกว่า2ปียกเว้น แบตที่มันลูกละพันกว่าบาทมันมีขายอยู่น่าใช้ได้ยาวๆนะครับเพราะเขารับประกัน2ปี มันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งแต่ว่ามันก็แพงเกินไปนะครับ ก็ถ้าถามว่าแล้วผมจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ใช้ OD เหมือนเดิมแต่เป็นตัวใช้เป็นตัว 6 แอมป์ขึ้นไป 6 แอมป์ 7 แอมป์ใช้ได้หมดใช้ แบตแบบเดียวกับ CB 150 นะครับ PCX เราจริงๆเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้ เดี๋ยวใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ละกันนะ ลูกหนึ่งก็ไม่เกิน400 บาทอะใช้ไปเถอะ2 ปี ตีซะว่าปีละ200ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อย่าปล่อยให้มันมีอาการแล้วลุกลามลุกลามบางทีโชคร้าย อาจจะเสียเงินเป็นหมื่นอย่างที่ผมบอกลามไปเรื่อย เปลี่ยนนู่นไม่ได้ต้องซื้อยกชุดนะครับ ก็วันนี้ก็มา บอกประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ ใครที่มีอาการเริ่มแบบเวลาสตาร์ทแล้วไฟหน้าจอหรี่ดับ หรี่ลงไปอ่ะนะก็เตรียมเปลี่ยนได้แล้ว โอเค วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดติดตามด้วย สวัสดีครับ